สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกับครูทีมอีกกันแล้วนะครับ อ่ะดูที่จอนะครับ นี่คือผลงานของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนอื่นเลยครูทีมขอทวนก่อน อันนี้คือรูปภาพของอะไรครับ รูปภาพของใบหน้านะครับ ใบหน้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ มาดูที่อันนี้ นี่คืออะไรครับ ผม อันนี้คืออะไรครับ มีสองข้างเลยคือ ตา ตรงนี้แหละครับอ๋อมีสองข้างเหมือนกัน หู และแดงๆคืออะไรครับ ปาก โดยรวมแล้วก็คือใบหน้า จากงานที่เด็กๆส่งมา ครูทีมเห็นเด็กหลายคนเพิ่มเติมได้เต็มที่ดีมากเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ก่อนอื่นไปนี่กันเลยครับคำคล้องจองร่างกายของฉัน อีกรอบนะครับคำคล้องจอง ร่างกายของฉัน แต่งโดยธารารัตน์โพประสาท วันนี้เราจะมาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะครับ ไปพร้อมๆกับครูทีมเลยนะครับ ดวงตา มีไว้มอง ตาเด็กครับ ดวงตา มีไว้มอง ต่อไปนะครับ หูทั้งสอง ใช้ฟังเสียง ตาเด็กครับ หูทั้งสอง ใช้ฟังเสียง บรรทัดต่อไปนะครับ ปากพูดหลายสำเนียง ตาเด็กนะครับ ปากพูดหลายสำเนียง จมูกดมกลิ่นมากมาย ตาเด็กนะครับ จมูกดมกลิ่นมากมาย ทีนี้ครูทีมจะอ่านให้เด็กๆฟังทั้งหมดเลยนะครับ เด็กๆต้องฟังก่อนนะครับ อย่าเพิ่งพูดตาม โอเคนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ ไปฟังกันเลยครับ ดวงตามีไว้มอง หูทั้งสองใช้ฟังเสียง ปากพูดหลายสำเนียง จมูกดมกลิ่นมากมายเป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรนะครับเด็ก เกี่ยวกับร่างกายของฉันนะครับ ทีนี้เราจะลองใส่จังหวะ เดี๋ยวครูจะตบมือเพื่อให้เด็กลองท่องคำคล้องจองตามนะครับ ดวงตามีไว้มอง หูทั้งสองใช้ฟังเสียง ปากพูดหลายสำเนียง จมูกดมกลิ่นมากมาย ง่ายไหมครับเด็กๆเด็กทำได้ไหมครับ ได้ต่อไปนะครับ ก็เวลาว่างเด็กลองฝึกท่องคำคล้องจองนะครับ ทีนี้แหละ เอ๊ะ จากคำคล้องจองร่างกายของฉัน เด็กคิดว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันดีครับ จะจบแค่ร่างกายเหมือนสัปดาห์ที่แล้วไหมนะ หรือว่าไม่ ครูทีมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วครับ แต่ไปดูบรรทัดแรกก่อน ดวงตามีไว้มอง ตาคนเรามีไว้ทำอะไรนะครับ มอง แล้วเด็กรู้ได้ไงครับว่าดวงตาของคนเรามีไว้มอง ต้องไปลองพิสูจน์ดู ไม่แน่ใจเหมือนกัน หูทั้งสองใช้ฟังเสียง หูเราทั้งสองใช้ฟังเสียงปากพูดหลายสำเนียง ปากพูด นอกจากปากพูดแล้วปากยังทำอะไรได้อีกนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จมูกดมกลิ่นมากมาย จมูกของเราได้กลิ่นตลอดเวลานะครับ แต่ เอ๊ะ หรือจมูกทำอย่างอื่นได้ไหม เด็กทราบไหมครับ ครูทีมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปค้นหากันดีกว่าครับว่า ตา หู จมูก ปากเนี่ย สิ่งเหล่านี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วเราลองดูนะครับว่าประสาทสัมผัสส่วนใหญ่ของเรามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย <coughs> ประสาทสัมผัสของเรานะครับ มีอยู่ 5 อย่างด้วยกัน ขอเริ่มที่ตาก่อนละกันเด็กเห็นอะไรก่อนตาครับ ตาใช้อะไรคุณยังไม่บอก ต่อไปอะไรครับ หู หูใช้ทำอะไร ก็ยังไม่บอกให้เด็กตอบเอง จมูกใช้ทำอะไรครับ คุณก็ยังไม่บอกเหมือนกัน ปากใช้ทำอะไรครับไม่บอก <laughs> อ้าว มีอะไรเพิ่มด้วยครับมือ อ้าวโหเรามีกี่อย่างครับประสาทสัมผัส 1 2 3 4 5มีประสาทสัมผัสอยู่5อย่างด้วยกัน เดี๋ยว ครูทีมจะพาเด็กค่อยๆทำทีละอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะค้นพบเองครับว่า สิ่งเหล่านี้ใช้ทำอะไรอวัยวะเหล่านี้ทำอย่างไร นะครับ ก่อนอื่นนะครับ <coughs> ครูทีมมีผลไม้อยู่กี่อย่างก็ไม่แน่ใจแต่ให้เด็กตามหาผลไม้ในบ้าน มาอย่างน้อย1ชนิด ตามหาผลไม้นะครับมาอย่างน้อย1ชนิด1ชนิดนะ เดี๋ยวครูทีมจะให้เวลาไปหาผลไม้นะครับ ประมาณที่ดูเวลาอยู่ให้เวลา30วินะครับ ในการหาผลไม้ นับถอยหลังแล้วนะครับ30วิ ไปหาผลไม้ได้เลยครับ ครูทีมก็จะไปหาเหมือนกัน ครูทีมหาผลไม้เจอแล้วเด็กๆหาเจอหรือยังครับ7 6 5 4 3 2 1และ หมดเวลาแล้วครับ เด็กหาผลไม้เจอไหมครับ ถ้าเด็กหาผลไม้เจอ เรามาดูกัน ไปพร้อมๆกับครูทีมนะครับครูทีมหาเจอสิ่งแรก นี่ อันนี้คืออะไรครับให้ดูใกล้ๆนี่คืออะไรครับ แอปเปิลหรือเปล่าเอ๊ะมีแอปเปิลไหม มีแอปเปิลไหมครับมีครูทีมมีแอปเปิลแล้วนะครับ1อย่าง ต่อไปนะครับ ครูทีมหา ส้มเจอนะครับใช่ส้มไหมครับ ดูใกล้ๆ ส้มนะครับ เอ๊ะบนจอมีส้มไหมครับเด็ก มีไหม นี่ใช่ส้มไหมครับ ใช่ไหมครับไม่ใช่อันนี้ใช่ส้มไหมครับไม่ใช่ส้มคืออ้าว ครูทีมหาส้มเจอแล้ว ต่อไปลูกนี้ครูทีมชอบมากเลยอันนี้คืออะไรครับเด็ก ผลสีแดงๆมีใบเขียวๆอยู่ข้างบนสตรอเบอรี่เด็กเห็น มีสตรอเบอรี่ไหมครับครูทีมมีสตรอเบอรี่ด้วย บนจอมีสตรอเบอรี่ไหมครับสีแดงๆหรอครูทีมหาสีแดงก่อน อันนี้ใช่สตรอเบอรี่ไหมครับ อ้าวเด็กไม่ใช่หรอ สีแดงเหมือนกันเลยนะ อ้าวแล้วไหนสตรอเบอรี่ล่ะคุณต้องหาสีแดงละ อ๋อ นี่ยังไงสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับเหมือนกันเลยครูทีมเจอสตรอเบอรี่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับโอ้ครูทีมมีอีก ฟึบปึ๊บอันนี้คืออะไรครับเด็กมองดู กล้วยนะครับ ครูทีมมีกล้วยบนจอไหมครับ กล้วยมีสีอะไรนะครับเด็ก สีเหลืองคุณต้องหาสีเหลืองบนจอเนาะ สีเหลืองสีเหลือง คุณทีมเจอกล้วยแล้วใช่กล้วยไหมครับ ใช่แล้ว โอ้เด็กๆก็เก่งนะครับช่วยครูทีมหาได้นะครับ ต่อไปนะครับผลใหญ่มากเลย โอ้ อันนี้คืออะไรนะครับเด็กๆคืออะไรนะ สับปะรดนะครับบนจอครูทีมมีสับปะรดไหมครับ ใหญ่มากเท่ามือเลยนะครับ เอ๊ะเอ๊ะโอเอ๊ะโอนี่ไงครับอยู่ข้างๆครูทีมเลยครูทีมเจอสับปะรดแล้วนะครับ แล้วของผลไม้ของเด็กเป็นอะไรกันบ้างครับ เอามาอวดครูทีมด้วยนะครับ ทีนี้นะครับครูทีมก็ เตรียมผลไม้ไว้แล้วเด็กเตรียมผลไม้หรือยังครับถ้าเด็กเตรียมผลไม้ไว้แล้วเด็กหยิบผลไม้ของเด็กขึ้นมาเลย แล้วมาดูไปพร้อมๆกับครูทีมนะครับ โดยผลไม้ชนิดแรกนะครับที่เราจะดูกันก็คือ อันนี้คืออะไรครับส้มนะครับ สิ่งแรกครูทีมจะขอให้เด็กใช้ ภารกิจแรกคือ รูปอะไรครับตา ตออาตาดออูดู ตาดูให้เด็กใช้ตาสองข้างของเด็กนะครับ ดูให้ดีๆนะครับว่าผลไม้เป็นอย่างไรบ้าง ดูแล้วลองบอกตามครูทีมนะครับหรือเด็กจะบอกมากกว่าครูทีมก็ได้นะครับ พร้อมนะครับพร้อมแล้วนะ ดูให้ดีๆนะครับ ไปดูกันเลย อันแรกส้มนะครับ ส้ม เอ๊ะแต่ส้มในนี้ มีสีอะไรบ้างนะ มีทั้งสีเหลือง สีส้ม โอ้โห แล้วผลเป็นอย่างไรบ้างครับ เป็นรูปเหมือนวงอะไรนะ วงกลมคล้ายๆวงกลมเลย แล้วดูเด็กเจออะไรอีกครับ ผิวมันเป็นยังไงครับ มีสะท้อนแสงไหมหรืออย่างไร ลองตอบเพิ่มดูนะครับ ไปดูผลไม้ต่อไปครับ นี่คืออะไรครับ สตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ใช้ตาดูฟุ๊บ <coughs> ขั้นแรกลองบอกสีก่อนครับ สตรอเบอรี่เป็นสีอะไรนะครับ สีแดง หรือเด็กบางคนบอกสีชมพูก็ได้เนาะแดงหรือชมพูเข้ม นอกจากสีแดงเจออะไรอีกครับ สีเขียวของใบไม้บนสตรอเบอรี่นะครับ สีเขียว มีอะไรครับ โอ้สตรอเบอรี่มีจุดๆขอซูมใกล้ๆใหญ่มากโอ้สตรอเบอรี่ก็มี จุดๆนะครับ โอ้มีจุดเต็มไปหมดเลย มีจุดเยอะมาก แล้วเป็นยังไงด้วยครับผลผิวสตรอเบอรี่เป็นรูปทรงอะไรครับ เหมือนวงกลมไหมก็ไม่ค่อยกลมเนาะ โอ้เป็นเหมือนหัวใจเลยนี่โห ฟึบ โอ้สตรอเบอรี่เหมือนหัวใจเลยไหนดูสิ อันนี้สตรอเบอรี่เหมือนหัวใจเลยนะครับ เห็นไหมครับเด็กๆเหมือนหัวใจเลย อ๋อสตรอเบอรี่เหมือนหัวใจเลยโอ้ ตาเราสามารถมองได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ ไปค้นหากันต่อครับ สตรอเบอรี่อีกมุมหนึ่งครับส้มอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ผลอะไรครับเด็ก แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเป็นอย่างไร เอ๊ะ สีของแอปเปิ้ลเป็นยังไงครับเป็นอย่างไรครับ สีคล้ายกับอะไรเลย คล้ายกับสตรอเบอรี่เลยนะครับก็คือมีสีอะไรครับ สีแดงคล้ายๆกันเลยมีสีแดงเหมือนกัน แต่แอปเปิ้ลผลนี้นะครับโอ้โหมีทั้งสีแดง สีเหลือง สีส้ม โอ้ แอปเปิ้ลผลเดียวมีทั้งหลายสีอยู่ที่เปลือกของแอปเปิ้ลนะครับ แล้วเด็กมองยังไงครับ รูปเป็นยังไงครับแอปเปิ้ลเป็นยังไงครับ คล้ายๆวงกลมไหมครับไหนลองทำมือวงกลมสิแล้วลากไปพร้อมกันกลมไหม โอ้ ก็ คล้ายวงกลมนะครับ ไปดูผลไม้ชนิดต่อไปครับ <coughs> อันนี้แอปเปิลข้างบนอ้าวมีสีเขียวด้วย โอ้มหัศจรรย์ แอปเปิลสีรุ้งหรือเปล่าเนี่ย มีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวแอปเปิลมีหลายสีมากเลยนะครับในผลเดียว อันนี้อะไรครับเด็ก กล้วยนะครับ กล้วย กล้วยเนี่ยจากตาดูแล้วเนี่ย เป็นสีอะไรครับ สีเหลืองเนาะ มีอะไรอีก มีบางส่วนสีดำ ปลายกล้วยนะครับ สีดำ อันนี้ก็สีดำเนาะ โอ้ มีสีเขียวด้วย แต่ของกล้วยของเด็กบางคนอาจจะเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีเหลืองนะครับ <coughs> เด็กลองเดาสักโอ้กล้วย กล้วยเป็นวงกลมไหมครับ ไม่เป็นเนาะ กล้วยมีลักษณะยาวแบบนี้เลยเนาะ โอ้ใช้ตาดู ตาดูได้เยอะมากเลยนะครับ เหลือผลไม้อะไรครับที่ครูทีมยังไม่ได้ดู ชุบ ชุบ อันนี้คืออะไรครับ สับปะรด โอ้ สับปะรดใหญ่มากเลยนะครับ สับปะรดดูสีสิครับ ขั้นแรก สับปะรดมีทั้งสีเขียว มีสีอะไรอีกครับ โอ้มีสีเหลือง มีสีเขียวอ่อน มีสีน้ำตาล โอ้สับปะรดมีหลายสีมากเลยนะครับ สับปะรดของเด็กมีสีคล้ายๆครูทีมไหมครับ โอ้ สังเกตนะครับว่าตาเราใช้ได้เยอะมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับ จากเมื่อกี้เราใช้อะไรนะ ตาดู เราไปดูกันครับว่าเมื่อกี้เราใช้อวัยวะไหนไป เด็กช่วยครูทีมหาสิครับ อันนี้ใช่ตาไหมครับ ไม่ใช่เนาะ ถ้าไม่ใช่เราก็กากบาทเลย ไม่ใช่ อ่ะ เอาใหม่ กากบาทไม่ได้ เราต้องเลือกกากบาท ต่อไป นี้ใช่ตาไหมครับ ไม่ใช่อีก เราเมื่อกี้เราได้ใช้หูไหม ไม่ใช่เนาะ กากบาทนะครับ ไม่ใช่กากออกเลย อุ๊ย อันนี้รูปอะไรครับ ตา เมื่อกี้เราใช้ตาใช่ไหมครับ ถ้าใช่เราก็ทำอะไรครับ วงกลมเลย วงกลมนะครับ ต่อไป จมูก เอ ใช้ดมไหมนะ ยังไม่ดมเนาะ ก็กาออกไปเลย และจับเรายังไม่ได้จับนะครับ ทีนี้เราใช้ตาแล้ว มาดูกันว่าอวัยวะต่อไปที่ครูทิมจะพาเด็กๆไปฝึกจะเป็นอวัยวะอะไรนะครับ ครับ อวัยวะต่อไปที่ครูทิมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะครับ คือ มือ มือ แตะ มือ แตะ เราจะใช้มือของเรานะครับ มืออันแสนพิเศษของเรานะครับ แตะดูนะครับ แล้วเราจะไปหาว่ามือของเราเนี่ย แตะแล้วเกิดอะไรขึ้น อ้าว ไปดูกันครับ เด็กลองดูนะครับ ครูทิมกำลังใช้มือ แตะส้มอยู่ แต่เป็นการที่สัมผัสไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราค่อยๆถูส้มนะครับ ถูถูถู ทำไมครูทิมถึงถูนะ ก็เพราะเมื่อเวลาเอาเรามือของเราแตะใช่ไหมครับ เจออะไรครับ พื้นผิวของส้มเนี่ย เป็นไงครับ เรียบไหม เหมือนเรียบเนาะ แต่ก็ไม่เรียบนะครับ พอเอามือไป อ๋อ ตอนตามองเหมือนเรียบ แต่พอเราเอามือไปถูๆ กลายเป็นว่า ไม่ค่อยเรียบนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ย เป็นยังไงครับ แต่ไปเรื่อยๆ ส้มก็ไม่ค่อยกลมเนาะ ไปดูผลไม้ชนิดต่อไปครับ อันนี้อะไรครับ แอปเปิลนะครับ ลองดูวิธีนะครับ แต่แอปเปิลเวลาดูแอปเปิลมีหลายสีมากเลยเนาะ แล้วก็ผิวน่าจะเรียบ เรามาลองสัมผัสกันดูนะครับว่าเป็นยังไง พอเอามือไปถูผิวแอปเปิลปึ๊บ โอ้โห ผิวแอปเปิลเรียบนะครับ เรียบคืออะไรครับ เรียบคือการที่เราเอามือเนี่ยถูแล้วใช่ไหมครับ แล้วไม่มีอะไรที่มาทำให้ มือเราขรุขระหรือมือเราหยุดได้นะครับ นี่เห็นไหม เรียบมากเลย ฟึดฟึดฟึด โอ้ นี่ดูใกล้ๆกันได้ครับ ฟืด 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 แอปเปิลผิวเรียบนะครับ หลังจากที่เราลองสัมผัสดูนะครับ โอ้ ต่อไป สตรอเบอรี่นะครับ หลังจากที่เรามองเป็นสี แดง แล้วก็มีใบสีเขียว แต่ว่ามีจุดๆๆอยู่ พอมือสัมผัสแล้วจะเป็นยังไงนะ อ๋อ ไม่ค่อยสม่ำเสมอเนาะ สตรอเบอรี่ แล้วก็อาจจะมีแบบ เพราะอาจที่เขามีจุดด้วยไหมครับครูทิพย์ไม่แน่ใจ เด็กลองดูนะครับ ถ้ามีใครมีสตรอเบอรี่ที่บ้านนะครับ พอเราสัมผัสเสร็จแล้วเนี่ย เป็นยังไงครับ โอ้โห เด็กบางคนอาจจะบอกว่า เสียวมากเลย หรือขนลุกมากเลย พอสัมผัสไปปุ๊บ ก็จะเจอหลุม เจอจุดๆ เจอ หลายอย่างไปหมดเลย ไม่เรียบเลยนะครับ เพราะสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ สตรอเบอรี่เวลาครูทิมถู เนี่ย ถูสตรอเบอรี่เนี่ย เห็นไหม ก็จะไม่ค่อยเรียบเนาะ แล้วยังมีอะไรติดมือมาด้วยนะครับ อ๋อ ให้ดูใกล้ๆเนี่ย สัมผัส อ๋อ เนี่ย ไม่เรียบนะครับ เป็นผิวขรุขระนะครับ ไปดูผลไม้ชนิดต่อไปกันเลยนะครับ กล้วยนะครับกล้วยเป็นยังไงนะ แต่น่าจะยาวกว่าผลไม้ที่ผ่านมานะครับ พอมือเนี่ยเพราะว่าใช้ทั้งมือเลยเนาะ แต่กล้วยผิวโอ้พอสัมผัสเป็นไงครับ เรียบมากนะครับไม่เหมือนสตรอเบอรี่เลยผิวปุ๊บโอ้ลื่นมากนะครับ โอ้ผิวกล้วยก็เรียบนะครับ ไปดูผลไม้ต่อไปนะครับอ้าวเรียบก่อนไปอ่ะดูเรียบให้ดู เนี่ยกล้วย ฟึด เรียบมากเลยนะครับไปดูผลไม้ชนิดต่อไปนะครับที่พูดที่นี่ อันนี้อะไรครับสับปะรดนะครับโอ้โหอันนี้ชัดเจนมากครับผิวเรียบหรือผิวขรุขระครับสับปะรด ผิว ขรุขระครับทำไมครับดูนิ้วสิครับ อุ๊ดกว่าจะถ่ายไม่เด็กพยายามอย่าถ่ายอาจจะบางคนอาจจะอันตรายนะครับเพราะว่าสับปะรดบางทีหนามแหลมมีตารอบตัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูสิครับ ระวังนะครับเนี่ยโอ้โห สับปะรดเนี่ยพอเราเอานิ้วใช่ไหมครับ เนี่ยครับ ผิวขรุขระแล้วมีบางทีมี แหลมคมอันตรายมากเลยเนาะอ๋อเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับเวลาเจอพื้นผิวที่มันขรุขระนะครับ อ้าวเมื่อกี้เราใช้มือสัมผัสแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า กิจกรรมท้ายอันนี้เป็นอะไร มือแตะ เมื่อกี้เราใช้อวัยวะอะไรครับครูทีมขอถามเด็กเลยดีกว่าแล้วเราจะมาวงกลมกัน นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ตัดทิ้ง อันนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตัดทิ้งใช่ตาไหมครับ ไม่ใช่ตัดทิ้งใช่จมูกไหมครับ ไม่ใช่ตัดทิ้งใช้มือไหมครับใช่วงกลมเลย ทีนี้นะครับครูทีมจะสอนเด็ก2อย่างแต่ที่เหลือ อันนี้คืออะไรนะจมูกดมกลิ่น จะให้เด็กไปลองทำเองเนาะดมกลิ่นส้มดมกลิ่นส้ม เป็นอย่างไรก่อนปอกเปลือกเป็นอย่างไร ปอกเปลือกส้มแล้วกลิ่นเป็นอย่างไรไปลองดมดูนะครับหรือใครมีสตรอเบอรี่เราก็ลองดมสตรอเบอรี่ กลิ่นหอมเนาะ แล้วพอปอกเปลือกแล้วลองเป็นยังไงนะครับลองดมดูนะครับแล้วมาบอกครูทีมพิมพ์หรืออัดคลิปวิดีโอ หรือจะวาดรูปมาเล่าครูทีมก็ได้นะครับให้เลือกครับเด็กจะใช้จมูกดมกลิ่น เด็กจะใช้หูฟังเสียงเด็กบางคนอยากลองอุ้ยผลไม้อยากลอง เคาะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ก็มีเสียงนะครับ โอ้เหมือนจะกรอบ สับปะรดนี้น่าจะกรอบแล้วเพราะเคาะแล้วมีเสียง แอปเปิลเราเคาะมีเสียงไหมนะ อ้าวเสียงต่างกันเดี๋ยวจะเคาะให้ฟังไหนๆ เคาะให้ฟังสักแป๊บหนึ่ง ดิมพบว่าเสียงมันต่างกันอันนี้เคาะแอปเปิลเนาะ น่าจะแน่น ต่อไปเคาะสับปะรด อ้าวเสียงไม่เหมือนแอปเปิลอ้าว ต้องใช้หูฟังเสียงไม่เหมือนกันทำไมนะ ไม่รู้เหมือนกันครับไปลองหาดูนะครับ ต่อไปใช้ปากชิมรสนะครับ ลองดูนะครับนี่ ลองปากชิมแล้วบอกรสชาตินะครับเดี๋ยวครูทีมจะลองชิม อันนี้อะไรนะครับสตรอเบอรี่นะครับที่ครูทีมล้างมาแล้วเนาะถ้ายังไม่ล้างเด็กชิมไม่ได้นะครับ ล้างแล้วนะ เอาใหม่แล้ว เอาลูกเล็กหน่อยครูทีมล้างสตรอเบอรี่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าครูทีมหลังจากที่ชิมสตรอเบอรี่นะครับว่าเป็นอย่างไร รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับดูหน้าเอานะ หน้าครูทีมเป็นไงครับสตรอเบอรี่มีรสชาติเปรี้ยวแต่พอกินเปรี้ยวไปพอ เราเคี้ยวไปนะครับก็จะค่อยๆหวานเนาะ โอ้โห ของเด็กนะครับงานของเด็กคือลองไปชิมผลไม้ที่เด็กมีแล้วเล่าให้ครูทีมฟังนะครับว่าผลไม้ที่เด็กมีหรือชิมที่บ้านเนี่ย รสชาติอย่างไรนะครับ ครับสำหรับงานประจำหน่วยนี้นะครับก็คือจะให้เด็กดูนะครับอวัยวะทั้งหมด5อย่างนะครับแล้วก็ประสาทสัมผัสทั้ง5คือตาดู หู ฟัง จมูก ดมกลิ่น ปากหรือลิ้นชิมและมือสัมผัสนะครับให้เด็กทำงานวาดภาพนะครับแล้วบอกชื่ออวัยวะเหล่านี้ใช้ทำอะไรนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อและถ่ายรูปส่งลงในไลน์นะครับโอเคครับบ๊ายบาย